เฮ้ย ใครใช้ให้พวกแกมาตัดสินโทษข้าตามใจชอบ หุบปากซะ อุบ หาอะไรมาอุดปากไปเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ท่านเจ้าเมืองอยู่ไหนเหรอครับ น่าจะถูกขังอยู่ด้านในปราสาทน่ะ งั้นท่านผู้เฒ่าช่วยไปเชิญท่านเจ้าเมืองมาทีครับ การตัดสินโทษหมอนี่ ผมขอยกให้เป็นหน้าที่ของท่านผู้เฒ่าจัดการเลย ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆ ขอบใจมาก ที่นี่ไม่มีใครเข้ามาได้ไม่ใช่หรอ ท่านเจ้าเมือง เฟ เข้ามาที่นี่ได้ยังไงคะ ละ เรื่องนั้นช่างก่อนเถอะ ที่นี่อันตราย รีบหนีไปเร็วเข้า ไม่เป็นไรครับท่านเจ้าเมือง ตอนนี้ท่านออกจากที่นี่ได้แล้ว ออกไปพร้อมกับข้าเถอะครับ เฟ นี่มันอะไรกันคะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ฟังแล้วอย่าตกใจนะครับ คนต่างถิ่นได้ช่วยอาณาเขตของเราเอาไว้ ว่าไงนะคะ เขาจัดการกับเจ้าบุ๊กที่ชั่วร้ายนั่นได้แล้วครับ คนต่างถิ่นเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ไม่สิ ที่สำคัญกว่านั้น คนต่างถิ่นจัดการบุ๊กได้ยังไงหรอคะ ข้าพูดความจริงทุกอย่างครับ ท่านเจ้าเมืองเพียงแค่ต้องลงโทษมันอย่างสาสมเท่านั้น ทั้งหมดนี้เป็นความสำเร็จของช่างตีเหล็กที่แท้จริงเพียงคนเดียว มะ ไม่น่าเชื่อ ท่านเจ้าเมือง เชื่อข้าแล้วตามมาเถอะครับ ถ้าได้เห็นกับตาท่านจะเข้าใจเอง เชิญครับท่านเจ้าเมือง นะ นี่มัน อ่า หรือว่าจะเป็นท่านเจ้าเมืองเหรอครับ ค่ะ ฉันชื่อเบลิส เจ้าเมืองแห่งอาณาเขตบาลาดค่ะ เจ้าเมืองแห่งอาณาเขตบาลาดเบลิส จะจัดการได้แล้วจริงๆสินะคะ ครับ ตามนั้นเลยครับ เดิมทีผมตั้งใจจะให้ผู้เฒ่าเฟเป็นคนตัดสินโทษ แต่ท่านผู้เฒ่าบอกขอยกให้เป็นอำนาจของท่านเจ้าเมืองครับ ถ้า ถ้าอย่างนั้น ช่วยเอาที่อุดปากออก ให้คุยกันรู้เรื่องหน่อยได้ไหมคะ ทำบ้าอะไรของพวกแกวะ บุ๊ก ฉันอุตส่าห์เชื่อใจยอมทำธุรกิจกับคุณ เรื่องที่คุณหลอกฉัน ฉันยังพอทนได้นะ เฮ้อ นางโง่ที่โดนหลอกต่างหากที่ผิด แต่ทว่า การที่คุณทำร้ายคนในอาณาเขตของฉัน เป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ค่ะ ในฐานะเจ้าเมืองแห่งนี้ ขอออกคำสั่ง เฟ ครับ ท่านเจ้าเมือง ยึดทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบของหมอนี่ให้หมด แล้วปลดปล่อยช่างตีเหล็กที่ถูกกดขี่ทุกคนให้เป็นอิสระค่ะ รับทราบครับ ท่านเจ้าเมือง พูดบ้าอะไรวะ นั่นมันสมบัติของข้า ทาสของข้า อยู่นิ่งๆสิวะ และคุณ บุ๊ก เพื่อไม่ให้ไปรังแกผู้บริสุทธิ์ได้อีก ฉันจะขังคุณไว้ในคุกใต้ดินตลอดกาลค่ะ ไม่นะ ทำแบบนั้นไม่ได้ ข้ายังมีเรื่องต้องทำอีกเยอะนะเว้ย หนวกหู ขืนปล่อยไว้ก็คงจะพล่ามเรื่องไร้สาระ เดี๋ยวฉันจะลากมันไปขังที่ปราสาทเจ้าเมืองก่อนละกัน ปล่อยข้านะเว้ยไอ้เวรนี่ เป็นไปไม่ได้ แกกล้าดียังไงทำกับข้าแบบนี้ เอ่อ ท่านเจ้าเมืองครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายสถานการณ์โดยละเอียดให้ฟังนะครับ เรื่องเป็นมาอย่างนี้นี่เอง ทะ ทำไมถึงลุกขึ้นล่ะครับ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆค่ะ เป็นเพราะฉัน เป็นฉันที่ไม่ได้เรื่องเอง เลยดูแลอาณาเขตได้ไม่ดีพอ ถ้าฉันฉลาดกว่านี้อีกนิด เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแท้ๆ ไม่จริงหรอกครับท่านเจ้าเมือง คนที่ผิดคือเจ้านั่นที่เข้าหาท่านด้วยเจตนาร้ายต่างหาก ท่านเจ้าเมืองทำเพื่อชาวเมืองอย่างสุดความสามารถแล้วครับ ขอบคุณที่พูดแบบนั้นนะคะ เฟย์ ฉันแสดงด้านที่น่าอายออกไปซะได้ ไม่หรอกครับ ผมเข้าใจดี จริงสิ ยังไม่ได้แนะนำตัวกันเลยนี่นา ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมช่างตีเหล็กฮยอนซูครับ ฉันช่างตีเหล็กเนลค่ะ ไม่รู้จะแสดงความขอบคุณยังไงดีที่พวกคุณช่วยกอบกู้อาณาเขตนี้ไว้ พะ พวกเราแค่ทำสิ่งที่ต้องทำเท่านั้นเองครับ ชะ ใช่ค่ะ แล้วก็ขอโทษที่เข้าใจผิดด้วยนะคะ เข้าใจผิด เข้าใจผิดเรื่องอะไรคะ ตอนที่เฟย์บอกว่าคนต่างถิ่นเป็นคนช่วยไว้ ฉันไม่เชื่อคำพูดนั้นเลยค่ะ ฉันได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าคนต่างถิ่นล้วนเห็นแก่ตัว และจ้องแต่จะเอาเปรียบพวกเรา แต่วันนี้ฉันได้ตาสว่างแล้วค่ะ ว่าคนต่างถิ่นที่ดีๆแบบพวกคุณก็มีอยู่เหมือนกัน ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ช่วยปกป้องอาณาเขตฉันไว้ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ถึงจะมาเพราะคำขอร้องของบาลาดก็เถอะ แต่คิดถูกจริงๆที่มา พอเราได้ช่วยทั้งสองคนนี้ รวมถึงพวกช่างตีเหล็กที่ต้องทุกข์ทรมาน ฉันอยากมอบรางวัลตอบแทนให้พวกคุณที่ช่วยกอบกู้อาณาเขตค่ะ เพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันจะมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งที่ยึดมาจากบุ๊กให้พวกคุณค่ะ ไม่ต้องหรอกครับ เงินพวกนั้นเอาไว้ใช้เพื่อฟื้นฟูอาณาเขตและดูแลช่างตีเหล็กเถอะครับ พวกเราแค่ได้เห็นอาณาเขตนี้ กลับมารุ่งเรืองเหมือนในอดีตก็พอใจแล้วครับ เอ๊ะ ขอบใจจากใจจริงเลยนะ หืม ความเมตตาของนายเหนือหัวทำงาน ในสองคนนี้จะเป็นใครกันนะ